ชีลูกชีค่ะ รอแม่ค่ะ หนูจะขึ้นไปหนูรอแม่ค่ะลูก
ไปไหน ไปไหน
เนี่ยพี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้วน้องน่ะ
อันนี้ไปเขาอ่ะ
พี่เน่ไปเต้นเลยแล้วพี่เน่ไปเต้นกับน้องแล้ว
ไม่ไปไม่ไปลูกไม่ไปค่ะ
น้องนี่แล้วอันปิ่นเต้นเลยนะคะ
อ่ะปินเต้นให้น้องดูหน่อยอ่ะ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  อันเน่เน่อันเน่เน่เน่อันเน่เอาขอตีบ้าง
ตีด้วยค่ะตีด้วย อ่ะพี่นี่เต้นเลย
ตึงตึงตึงอ่ะลีเต้นด้วยลีเต้นด้วยโอ้ดูลิสิดูการวิ่งของลิ
พี่ปิ่นเต้นเลยค่ะ ตีเลยตีเลยค่ะ ปึ๋ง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 ตีกลองเลยใช่ไหมคะตีกลองเลยนะคะตีเลยค่ะ
<laughs>
อ่ะพี่ลี่มาตีไหมพี่ลี่น่ะพี่เต้นไหม ไปโอ
ถ่ายเลยถ่ายเลยลูกถ่ายเลยค่ะ
้ย โอ้ย โอ้
อ่ะปินเต้นด้วยปินเต้นด้วยขึ้นไปขี่ทำไมเหรอลูกอ่ะนั่งลงไปนั่งข้างลงไปยืน
ย ไปเลย ปึ๋งเอาตีให้หมด นี่หมดเลยค่ะ
อ่ะน้องปินเต้นให้น้องดูหน่อยอ่ะชีเป็นคนตีกลอง
อ่ะพี่เนตีเลยค่ะพี่เนตีเลย
ชีเป็นคนตีกลอง
จะไปไหนล่ะไม่ตีหรอ อ้าวน้องเจ
มันเป็นวงกลม
ไอ้วงกลมโอ้
อีหยังนี่
<laughs>
อะไรพี่เจม
อะไรเนี่ยฮะ
ไส้เดือน
ใช่เดือนครับ
ได้
ปินมาดูสิปินมาดูสิลูก
งู
อย่าไปใกล้มันนะกลัวกลัวอย่าไปจับมันนะ
สองตัว งูสองตัว งูสองตัว
ปินมาดูสินี่เด็กๆเห็น
อย่าไปจับมันนะลูกนะ
งูสองตัว
ไส้เดือนตื่นเต้นกันใหญ่
เอ้ยเอ้ย
ปินเห็นไส้เดือนไหมลูก
งูสองตัวนี่
นี่ค่ะเขาเรียกว่าไส้เดือนนะลูก
ใช่เดือน
ภาษาอังกฤษเรียกว่า earthworm นะลูก
พี่นี่ก็อยากดูโอ้ยพี่นี่ก็อยากดูนะ
เด็กๆมาดูไส้เดือนกันให้ญ่ค่ะ
โอ ใช่เดือนเห็นไหมนี่ ตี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 
อู้อู้อู้
มันจะดูดเลือดนะ
มันคือแมงมันคือตัวพิษ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใหญ่
มันจะดูดขา
โอ้ ยเด็กๆชนกัน
ตีตี
น่าดู
ไม่กลัว
ตัวอะไร
ไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัวค่ะ
แมงมุมอย่าไปใกล้มันนะลูกมันจะกัดนะ แมงมุมมันจะกัดนะ
โอ้ยเด็กๆอยู่หลายคนอนอัวเสียงดังมากแต่ละคน
อะไรค่ะ
คึกคักกันใหญ่ได้ลงมาเที่ยวเล่นนาน้องปินมานาครั้งแรกเลยนะเนี่ย
บัว
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะ
พี่เนยมาตีกลองแล้วแล้วตีกลองผมเปิ้
เนี่ยแบบนี้เนี่ย
ไม่กลัวลูกอ่ะนั่นไงไม่เอาเปิดคอนเสิร์ตแล้วเด็กๆเต้นได
พี่เต้นเลยพี่ปิดเต้นเลยค่ะเต้นเลยเต้นเลย
้ ทุ่งนา ฝั่งนี้มีคนทำนานะคะ
พี่เนยอย่าตีเหรอโอ้เจ็บมืออย่าตีแรง
ทุ่งนาหลังบ้านน้องปินค่ะ
อีกตัวหนึ่
พี่ปิ่นตีเลยค่ะ
อ่ะแดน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  <laughs> สนุกไหมคะ
นี่แดนไหม
เนี่ย
ไม่ค่ะไม่จับค่ะ
มันมีเยอะ
เออมันมีเยอะพี่เน่เห็นไหม
<laughs>
นี่เห็นไหมมีกี่ตัวพี่เน่ก็ใส่รองเท้ากลับข้างเหมือนกันนะ
สนุกไหมคะ ใช่ทำไมเด็กชอบใส่รองเท้ากลับด้าน
พี่เน่ก็ใส่กลับข้างเหมือนกันนะ
พี่ปินทำไมพี่ปินใส่รองเท้ากลับด้านลูก อ่ะเต้นค่ะ น้องปินเต้นค่ะ
พี่เน่ใส่รองเท้าใหม่สิพี่เน่น่ะ
โอ้โห โอ้โห เจ้ายีราฟเต้นเก่งมาก
นี่ย่างโดนกัดเนี่ย
อ่ะปินเต้นให้น้องลีดูหน่อย ปินเต้นให้น้องลีดูหน่อยเต้นยังไงคะ เต้นเพลงไดโนเสาร์เต้นยังไงคะ ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์
เก่งจังเลยค่ะ นี่เก่งไหม
<laughs> โอ้ยลีก็เก่ง
นี่เก่งไหมล่ะ
เด็กๆ มีพี่เน
ไม่จะตบไม่จะตบให้เต้นนะ
่ มีน้องมะลิ มีพี่เจมส์แล้วก็พี่ ปินค่ะ
ใครจะร้องเพลงใครจะร้องเพลงใครจะร้อง
ปินเอาขาไถมาด้วย
เฮ้ย
หนูเวลาหนูขาไถนะหนูดูดีๆนะลูก
รอยเท้าค่ะ รอยเท้า
เท้าไข่
ใครจะเต้นใครจะเต้นใครจะเต้น
อัน นี้เต่าทองเลย
ค่ะว่าไงคะ ให้แม่ไปดูอะไรด้วยคะ มันหายไปแล้วลูกไส้เดือนดินอ่ะ มันจะอาศัยอยู่ใต้ดินลูก ไส้เดือนดินมันอาศัยอยู่ใต้ดิน พอคนเห็นมันเยอะมันตกใจมันก็ลงไปอยู่หลบอยู่ใต้ดินแล้วค่ะ
ระวังรถ
มันอยู่ในใต้ดินแล้วลูก เราไม่ไปกวนมันลูก
พี่ไทยไปเลย ไทยไปเลยไปเลย
ใครอยากดูไส้เดือนดินคะยกมือขึ้น
พี่เจมส์ตีเลยพี่เจมส์น่ะ
มันหายไปแล้วนะให้แม่ทำยังไงแล้ว
อย่าพี่ตีเอง
มันหายไปแล้วแม่จะไปขุดขึ้นมาได้ยังไง
นั่น
เน้นเน้นเน้น อันเน้นเน้นเน้น
จำเส้นก็
พี่เจมส์ตีเลยน้องเต้น
ออกมาเนี้ยคนเยอะเลย
อันเน้นเน้นเน้นนะปินเต้นปินเต้นให้น้องดู
คนเยอะสนุกไหมล่ะพี่เพื่อน
นี่นี่นี่
โอ้จะ
ใช่
พี่มาอยู่ตรงไหนก่อน
<laughs> พี่ร้องเพลงเหรอลูก
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
คนกัดนะ
ร้องเพลงด้วยค่ะร้องเพลงด้วย
คนมันกัดนะ
เอ้ยกะ
โอ้เก่งจังเลยรายการเก่งเก่งเก่ง
ขี่ด้วยกันขี่ด้วยกัน ล้มล้มล้ม
ล้มทั้งสอง
โอ้ลิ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 
ดี
เจ็บไหมลูกไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บค่ะ โอ้เจ็บมากเลยค่ะเป่าให้แล้วค่ะเป่าให้แล้วค่ะเก่งมากค่ะคนดีค่ะ
อะไรอยู่ ตรง แม่แอลอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
อะไรครับ ไหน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 
แม่แอล
อุ้ยอะไรเนี่ยหอย โดนรถทับ
แม่แอล
ไหนครับ
<laughs>
อะไรครับ
อ่ะน้องปินไปดูกับพี่ๆสิลูก
ไหน นี่เหรอไม่ใช่นี่มันต้นหญ้าโอ้ย
อันนี้คือ
นี่หอยค่ะนี่หอย
ลากลากลาก
นี่หอยค่ะหอยตาย
อันนี้เด็กหายใจ
นี่ไงหอย รถเหยียบ
ปิน
เหยียบรถนั้น
หอยตายค่ะอันนี้ต้องทิ้งค่ะมันจะบาดขาค่ะ
ปินเรียนรู้นะคะ
หอยที่ยังไม่ตายอยู่
บาดขา
เออมันจะบาดเท้าใช่
ตัวนี้
น้องมะลิอย่าไปนั่นพี่เน่สิ
วาย
อ่ะลุกขึ้นลูกน้องน่ะ
ไหน
ไปดูไก่กันไหมไปดูไก่คุณตาไหม
อีนี่ เอ้า
ไหนเดินดูดิมันมีอะไรอีกมันมีตัวอะไรบ้าง
มาลุกขึ้นลูก
ไหนดูดิมันมีตัวอะไรอีก
เงา
นี่ไส้เดือน นี่ทากเห็นไหมทากนี่เห็นไหมมันเจอไต่ขึ้นขาจุ๊บๆแล้วก็ไปดูดเลือดกิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เจมเอาไม้จะใส่ขาพี่เจมให้มันจะกัดขาพี่เจมนี่
ตัวอะไร
<laughs>
นี่ไส้เดือน
ทำไมอ่ะ
พี่เจมส์ก็อย่าไปทำร้ายมันสิลูกปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละลูก
เฮ้ยพี่เจมอย่าไปทำมันมันอยู่ได้ ปล่อยมันอยู่ธรรมชาติค่ะ อุ้ยเห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็น ปินเห็นแล้วปินเห็นแล้ว
อะไรสีดำๆนี่
นี่นะอันนี้ทากค่ะเห็นไหมมันตัวดึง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 เนี่ยมันจะไต่เข้าไปบนขาแล้วก็ไปกินเลือด
พี่ไปก่อนละเด้อ วัว วัว
หนูกลัวเหรอคะ
กลัวไหมคะลูกกลัวไหม
หนูกลัวหนูไปใกล้มันทำไมล่ะลูก
นี่กลัวไหมล่ะ
วัว มี
กลัวไหมลูกกลัวไหม
จ้า
ไม่ใช่ ตัวนี้มันคือ
ปินเราไปดูไก่คุณตาไหมไก่คุณตาอยู่ข้างบนเพียบเลยไปดูไก่ไหมคะ
ไม่ใช่ปิงปิงมันอยู่ในน้ำ
ทำไม
ไปดูไก่กันปะ
มันอยู่ในน้ำ
ปินขอไปดูไก่หน่อยนะอันเต็บอัพไปเลย ไปเลยแม่จับไปด้วยค่ะ
ไหนคะ
ไก่ไหมครับไก่ อู้ตาไทยเลี้ยงเงินอัน น้ำคอลลาฟิวหุ่นวะ <laughs> เอาเบาอีดีไปเล่นนี่ว่าน้ำคอลลาฟิวดีบ่พ่อ เออ
โอ้ย
โอ้ยอาจับมือกันค่ะ มันอยู่ในนั้นหนูอย่าไปเปิดเด้อแต่ใครตีตูดเด้อใครไปเปิดซุ้มมันน่ะ มันจะกัดมือนะอย่าเอามือไปจิ้มลูก
กลัว กลัว
เออมันเป็นไก่ตีของตาไทย
ใจ
ค่ะดูตรงนี้ก็พอลูกดูตรงนี้ก็พอเห็นไหมไก่ตาไทยเอาข้าวให้มันกินด้วยเห็นไหมคะมันมีข้าวแล้วก็มีน้ำด้วยเห็นไหมลูก <laughs> อาจับมือกันค่ะ ลี่อยู่ข้างล่างลูก
ใจ
ไก่ ตาไทยเลี้ยงไก่หนูอย่าเอามือไปจิ้มมันลูก ปิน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 
มันหมักดำกลัวดำ
กลัวก็ไปใกล้มันทำไมแล้ว ก็ดูไกลๆก็พอ เอาค่อยๆลงหนูค่อยๆลงค่ะ
จี
พี่เจมส์เหรอคะอ้าวระวังระวังระวัง อ่ะเด็กๆขึ้นไปเด็กๆขึ้นไป
ย้อนมาดำ
<laughs> อ่ะพี่ปินขามาโบกมือบายบายพี่จ๋าหน่อยเร็วพี่จ๋าน้องปินไปเที่ยวนาก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ